สวัสดี FC ช่องปกรณ์ ภักดีธรรมครับ สวัสดีมวลชนคนเสื้อแดง สวัสดีสมาชิกพรรคเพื่อไทยที่รักและศรัทธาในตัวคุณทักษิณชินวัตรมิเสื่อมคลายนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็คลิปแรกลงไปเกี่ยวกับเรื่องซีเกมว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นงานระดับชาติหรือเป็นงานอะไรงานวัดหรือเปล่านะครับ ทุกท่านก็ไปฟังคลิปกันได้นะครับ คลิปนี้ผมจะขอกลับมาที่การเลือกตั้งปี 69 นะครับถ้าตามกำหนดการเนี่ยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง หรือไม่มีอุบัติเหตุทางการเมืองใดๆนะครับ การเลือกตั้งก็น่าจะเกิดในเดือนนะครับมีนาคม 2569 นะครับโอเคครับวันนี้ผมพาไปที่ภาคเหนือครับนะฮะไปที่จังหวัดลำพูนนะครับแชมป์เก่าของผู้มาใช้สิทธิ์มากที่สุดในประเทศไทยนะครับครั้งที่ผ่านมานะครับมันก็เกิดปรากฏการณ์ฮือฮากันพอสมควรนะครับเพราะเขตหนึ่งเนี่ยคุณสงวนพงษ์มณีเนี่ยนะฮะสสหลายสมัยมากนะครับกลับกลายเป็นว่าโดนล้มแชมป์โดยพรรคนะฮะก้าวไกลหรือปัจจุบันนี้คือพรรคประชาชนนะครับก็นั่นแหละครับนะก็เป็นอะไรที่ฮือฮากันมากนะฮะส่วนเขต2ก็นะฮะคุณรังสรรค์นะฮะรังสรรค์มณีรัตน์เนี่ยก็ยังรักษาแชมป์ได้เหมือนเดิมนะครับครั้งนี้เป็นอย่างไรบ้างนะฮะเดี๋ยวผมจะมาพูดคุยกันนะครับครั้งนี้คุณรังสรรค์นะครับรังสรรค์มณีรัตน์เนี่ยก็ยังลงนะฮะยังลงสมัครเหมือนเดิมในเขต2นะครับส่วนเขต1เนี่ยน่าจะเป็นคุณสงวนเนี่ยน่าจะวางมือไปแล้วนะครับหรือมีอุบัติเหตุทางการเมืองใดๆผมไม่ทราบได้จริงๆแต่ครั้งนี้นะครับเปิดตัวผู้สมัครเขต1ก็คือคุณชัยณรงค์ผู้พิสิทธิ์นะครับก็เป็นสสเขต1ของพรรคเพื่อไทยส่วนเขต2ก็แชมป์เก่าครับนะคุณนะฮะ รังสรรค์มณีรัตน์ลงวันนี้ก็เปิดตัวนะครับมีการเปิดตัวกันนะครับจากมีทั้งคุณจุลพันธ์ไปคุณสมศักดิ์นะฮะในฐานะรับผิดชอบภาคเหนือนะครับแล้วก็มีแกนนำนะฮะของพรรคเพื่อไทยไปกันช่วยกันหาเสียงหลายๆคนนะครับแล้วมีความเห็นอย่างไรบ้างในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาครั้งที่ผ่านมาก็ถามว่าช็อกไหมช็อกนะฮะเพราะว่าในส่วนของคุณสงวนเนี่ยนะฮะสงวนเนี่ยคือเรามองว่า เป็นสสมาตั้งแต่ผมไม่รู้ว่ากี่สมัยแหละแต่ถ้าผมจำได้ผมติดตามการเมืองใหม่ๆผมก็เห็นคุณสงวนเนี่ยก็เป็นสสที่ลำพูนนะฮะและเป็นตลอดมานะครับทุกท่านเป็นมาโดยตลอดนะครับเพิ่งมาเสียแชมป์ครั้งที่ผ่านมานี้นะครับแต่ครั้งนี้ก็นั่นแหละครับนะก็มีการเปลี่ยนคนที่ลงใหม่นั่นก็คือเป็นคุณชัยณรงค์ผู้พิสิทธิ์นะครับก็หวังว่านะครับการที่นะฮะฐานเสียงเดิมของพรรคเพื่อไทยที่จังหวัดลำพูนนะครับแล้วก็นะครับในภาคเหนือเนี่ยยังคงนะครับไม่ได้ลดลงไปนะครับเพียงแต่ว่าในครั้งที่ผ่านมาเรื่องของกระแสของพรรคแล้วก็กระแสของฝั่งที่เป็นคู่แข่งไม่ว่าจะเป็นก้าวไกลหรือคุณพิธาในฐานะแคนดิเดตนายกในเวลานั้นเนี่ยกระแสเข้ามาแรงจริงๆนะครับเนาะแล้วก็สโลแกนเขาด้วยนะครับนะมันจึงทำให้นะครับ การที่นะครับคนเหนือคนอีสานคนกรุงเทพหรือคนที่ไหนก็แล้วแต่นะครับก็มีการปันใจไปให้พรรคนะฮะสีส้มหรือพรรคก้าวไกลหรือพรรคประชาชนณปัจจุบันเนี่ยพอสมควรนะครับดังนั้นลำพูนจึงทำให้แชมป์เก่าอย่างคุณสงวนนะครับเสียแชมป์ให้กับนะฮะคุณ เรียกว่าคุณอะไรวิทย์วิสิทธิ์นะฮะในครั้งนั้นนะครับก็เป็นคนหน้าใหม่นะครับก็ไม่คิดว่าจะสามารถล้มแชมป์เก่าได้นะครับก็ครั้งนี้มาลุ้นกันครับว่าคุณวิทย์วิสิทธิ์นะครับแล้วก็คุณชัยนรงค์เนี่ยใครจะเข้าวินนะครับส่วนเขต2เนี่ยผมยังมองว่านะครับคุณรังสรรค์มณีรัตน์เนี่ยแชมป์เก่าแล้วก็น่าจะยังคงรักษาแชมป์ได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับเขต2ลำพูนโอเคครับครั้งนี้นะฮะในส่วนของนะฮะเขต1เป็นผมว่าน่าจะต่อสู้กันสนุกแล้วครับนะครับ คุณวิทย์วิสิทธิ์ของพรรคก้าวไกลหรือของพรรค ประชาชนปัจจุบัน และก็คุณชัยนรงค์ผู้พิสิทธิ์เนี่ยผมเชื่อว่าคุณชัยนรงค์เองก็เป็นนักการเมืองท้องถิ่น แล้วก็ทำงานในพื้นที่มาพอสมควรนะครับแล้วก็เป็นที่รู้จักของคนพี่น้องชาวลำพูนนะครับก็คิดว่าน่าจะสู้กันสูสีเพียงแต่นะครับนะฮะครั้งนี้เนี่ยนะครับกระแสของพรรคนะฮะประชาชนเองเนี่ยก็น่าจะ drop ลงไปนะครับในลำพูนก็มีโอกาสที่จะสู้กันอย่างสูสีและคุณชัยนรงค์เนี่ยน่าจะมีโอกาสเบียดเข้าป้ายนะครับน่าจะเบียดเข้าป้ายได้ในท้ายที่สุดนะครับสำหรับเขต1ลำพูนผมคิดว่าเพื่อไทยไม่น่าแพ้แล้วก็น่าจะมาทวงเก้าอี้คืนได้นะครับส่วนเขต2คุณรังสรรค์มณีรัตน์เนี่ยผมมองว่านอนมาครับน่าจะเข้ามาเหมือนเดิมเป็นแชมป์เก่าและก็คงจะรักษาแชมป์ได้ดังนั้นที่จังหวัดลำพูนนะครับถ้าดูกันแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกระแสพรรคเพื่อไทยไม่ได้ตกไปไหนนะครับแล้วก็ในเรื่องของนะฮะกระแสพรรคมีแต่การกลับมานะฮะกระแสพรรคก็คือเขาเรียกว่ากระเตื้องขึ้นกระเตื้องขึ้นเรื่อยๆรวมถึงคนเหนือเองเนี่ยยังมีความรักและผูกพันกับทางนะครับพรรคเพื่อไทยและก็คุณทักษิณชินวัตรด้วยผมเชื่อว่าครั้งนี้นะครับเขาจะกลับมาเลือกเพื่อไทยเหมือนเดิมทั้ง2เขตนะครับเขต1ผมคิดว่าทวงแชมป์คืนได้แน่นอนครับเขต2น่าจะยังรักษาแชมป์ได้เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ลำพูนเขต1และ2น่าจะเป็นของเพื่อไทยทั้ง2เก้าอี้ครับนะวันนี้ก็นั่นแหละครับผมนำภาพมาฝากนะครับเป็นบรรยากาศที่นะครับทีมงานของพรรคเพื่อไทยลงไปเปิดตัวสสแล้วก็ไปหาเสียงด้วยในตัวแล้วก็รวมถึงไป พูดถึงนโยบายในการแก้ไขปัญหาเรื่องลำไยต่างๆนานาซึ่งลำไยก็เป็นผลไม้หรือว่าเป็นเขาเรียกว่ายังไงครับเป็นผลไม้หลักของลำพูนนะฮะแล้วก็เป็นตัวสร้างรายได้หลักของคนลำพูนกันนะฮะวันนี้เพื่อไทยเองนะครับในฐานะนะครับจองพื้นที่ในลำพูนมายาวนานมากทั้ง2เขตนะครับครั้งที่แล้วเสียแชมป์ไปด้วยกระแสครั้งนี้ผมก็เชื่อว่าด้วยกระแสเช่นกันที่จะทำให้เพื่อไทยกลับมาแล้วก็ด้วยคุณภาพของคนทำงานในพรรคเพื่อไทยรวมถึงนโยบายต่างๆที่มีนะครับจับต้องได้และเข้าถึงประชาชนได้ประชาชนคนลำพูนจะกลับมาเลือกพรรคเพื่อไทยนะครับทุกท่านครับเขต1ผมเชื่อว่าทวงแชมป์กลับคืนมาได้ในพรรคเพื่อไทยส่วนเขต2รักษาแชมป์เก่าทุกท่านรอดูนะครับ2เขตนี้มีความสนุกตื่นเต้นแน่นอนครับนะเขต2อาจจะไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากเพราะผมคิดว่าคุณรังสรรค์มณีรัตน์เนี่ยน่าจะนะฮะรักษาแชมป์ได้โดยที่คะแนนก็ ไม่ได้น่ากังวลใดๆแต่เขตหนึ่งเนี่ยอาจจะทำงานหนักขึ้นนะครับนะฮะคุณชัยณรงค์ผู้วิสิทธิ์เนี่ยนะครับเพราะว่ามาแทนคนเดิมด้วยคุณสงวนนะฮะที่เป็นสสหลายสมัยแล้วก็สอบตกในครั้งที่ผ่านมาก็ถือว่านะฮะคุณวิทย์วิสิทธิ์เองจากพรรคก้าวไกลหรือพรรคประชาชนเนี่ยก็อาจจะไม่ธรรมดานะครับแล้วรวมถึงครั้งนี้เนี่ยนะฮะเราเปลี่ยนตัวนะครับนะเปลี่ยนตัวคนใหม่เป็นคุณชัยณรงค์ผู้วิสิทธิ์เนี่ย แล้วก็จะต้องมาต่อสู้กันตรงนี้ก็ต้องถามใจคนลำพูนแล้วล่ะครับว่าจะเลือกใครแต่ส่วนตัวแล้วผมเชื่อว่าเพื่อไทยนะฮะจะกลับมานะครับด้วยนะครับความที่คนเหนือคนลำพูนยังมีความผูกพันกับพรรคเพื่อไทยอย่างมากแล้วก็ยังมีความผูกพันรักและศรัทธาในตัวคุณทักษิณชินวัตรอย่างมากเช่นกันนะครับการเลือกตั้ง 2569 เชื่อเถอะครับสนุกนะฮะจังหวัดลำพูนเนี่ยก็จะเป็นสีสันอย่างมากโดยเฉพาะเขตหนึ่งสู้กันสูสีนะครับระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชน แล้วผมส่วนตัวผมก็ฟันธงไปแล้วนะฮะว่าเพื่อไทยเองจะกลับมาได้ทั้งเขตที่1และเขตที่2ครับสามารถจะกลับมาครองเก้าอี้ได้เหมือนเดิมแล้วในภาคเหนือเองผมก็ยังเชื่อว่าในอีกหลายๆจังหวัดไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่เชียงรายนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปแวะเวียนไปตามจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายว่านะฮะตรงไหนบ้างที่มีความน่าสนใจและตรงไหนบ้างเพื่อไทยจะทวงเก้าอี้กลับคืนมาและก็ยังรักษาฐานที่มั่นเดิมได้นะครับในคลิปถัดไปผมจะนำเสนอให้กันนะครับวันนี้ขอฟันธงครับพี่น้องคนเสื้อแดงครับนะฮะสมาชิกพรรคเพื่อไทยครับลำพูนเขต1และ2เพื่อไทยกลับมาแน่นอน 100% ครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ฟังคลิปมาจนจบคลิปนะครับยังไงแล้วถ้าใครเข้ามาแล้วเจอโฆษณาก็อย่าข้ามโฆษณาดูโฆษณาให้กันนะครับหรือใครยังไม่ได้กดติดตามและชอบสไตล์ในการนำเสนอของช่องก็สามารถกดติดตามได้นะครับขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีวันหยุดนะครับสวัสดีครับ